เอาเลยครับก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านเลยนะผมอย่างนี้พบว่าเกม Minecraft ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเอ็ดจุดสอง นะครับใน part ที่ สี่สิบห้า นะท่านผู้ชมก็โอเคครับสำหรับ part นี้ครับเราจะมา ครับไอ้นี่กันครับเราจะไปหา Stronghold นะฮะก็ท่านผู้ชมครับก็คือว่าผมนะครับอยู่เล่นพวกนี้จนถึงสี่สิบ part แล้วนะครับ ผมก็คิดว่าเดี๋ยวผมจะไปหา Stronghold เพื่อที่จะจะไป The End อะไรอย่างนี้ก่อนนะครับเผื่อว่าเราจะมีโปรเจกต์อะไรเพิ่มเติมนะฮะโอเคก็ถือว่าผมไปล่า blaze มาเยอะอยู่นะครับเพื่อที่จะเอาแท่งไฟเนี่ยแล้วก็วิธี craft ง่ายๆครับทำอย่างนี้นะครับก็ได้ Ender Pearl นะครับกับ Blaze Powder นะครับมาวางแบบนี้นะครับแล้วก็จะได้เลยครับ Eye of Ender นะครับท่านผู้ชมซึ่งจะใช้เยอะนิดหนึ่งนะครับซึ่งผมก็ได้มาเท่านี้แหละนะครับในกล่องก็มีอีกเนี่ยเห็นผมเห็นอยู่ผมไปล่ามันมาแทบแทบตายท่านผู้ชมครับจนเวลหกสิบกว่าเลยเนี่ยโอเคมันมีอีกผมจำได้ผมเก็บไว้ในกล่องอะหมดแล้วเหรอน่าจะหมดแล้วครับไม่เป็นไรเราเอาเท่าที่ผมมีแล้วกันนะฮะโอเคเอ้ยเสียดายเสียดายเก็บเก็บเก็บส่วนอันนี้ก็ต้องเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับโอเคก็สวัสดีตอนเช้านะของโลก Minecraft ครับที่ไม่ได้เจอกันมานานเลยเนาะก็คิดถึงนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะฮะที่ผมแบบไม่ได้ไม่ได้เล่นไม่ได้ cast นานนะเพราะว่ามีสอบแล้วก็อาการร้อนในแล้วก็ไม่สบายบ่อยมากแล้วก็บวกกับเรื่องที่บอกว่า cast เกมอื่นอีกอะไรเงี้ยแล้วก็มีเกมใหม่ๆเข้ามาตั้งเยอะนะผมก็ไม่มีเวลาที่จะเล่นนะตรงนี้อาจจะ lag นิดนึงเนาะค่อนข้าง lag เลยแหละนะครับตรงนี้เป็นโซนที่ lag มากเดี๋ยวต้องตีเส้นแดงไว้เดี๋ยวผมมาเอาของนิดนึงคนนึงอ่ะโอเคป่ะนะครับแหลกมากๆเลยดูดิจากการกระตุกนะเพราะว่าระบบทำงานดูดิโอ้ยอยากจะเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางมั่งโอเคหันไปตรงนี้ลื่นจังอ่ะเดี๋ยวดูครับว่ามันจะไปที่ไหนอ๋ออ๋อนี่เนี่ยโอเคไปทางนี้ใช่ไหมไปครับตรงไปเรื่อยๆเราจะเดินไปโอเคเดี๋ยวผมขอย้ายเซตนะให้มันอยู่ใกล้ๆอาหารหน่อยครับเพราะว่าเดี๋ยวอาหารหมดมันชี้ไปทางเนี้ยผมคงต้องไปทางนี้นั่นคือหมู่บ้าน เอ บี ซี นะครับที่ผมสร้างไว้ให้พวกเขาอยู่โอเคโอเคโอเคกระโดดไม่ได้ว่ะชิบหายแล้วก็ใช้เวลาพอตัวนะท่านผู้ชมที่ต้องตามหาพวกนี้เดี๋ยวโอเคโอ้โอ้อ๋อตกใจ ทางไหนวะ อ๋อ เดี๋ยว หาย เฮ้ย เดี๋ยว ไม่ได้มอง เราต้องปาทางนี้ อ่ะ โอเค โอเค ถูกต้อง จะร่วง อู้แตก เสียดายจัง โอ้ ดีแต่เรายังมีเยอะอยู่นะท่านผู้ชม ไม่เป็นไร กระโดดไม่ได้วะ ช่างมัน โอ้ย ช้ามากๆ มันไปทางนี้ครับท่านผู้ชม ผมเอาท็อปมาด้วยแหละ เพราะว่าเดี๋ยวต้องปัก นะครับ ปักทางเดินให้ด้วย ป่ะ ลุย โอเค ขึ้น โอ้ ตายแล้วกู ขึ้นทางไหนวะเนี่ย ทางนี้แล้วกัน โอเค อึ๊บ อุ้ย มีเสียง Enderman นี่ไง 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 เอาเลย เอาเลย อุ้ย อุ้ย แย่ละ อะไร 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 อะไรของน้อง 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 ขอ ขอละกัน โอเค เยี่ยมมาก นี่ครับ เดินตามหาไปเรื่อย เดี๋ยวก็เจอ อ๋อ แตก อะไรวะ แตก อย่าแตกสิ อะไรวะ เสียดาย ตายแล้ว โอเคครับ เหมือนจะขึ้นไปทางนี้ ว่าแต่ <laughs> ผมยังหาอันนี้ไม่เจอเลยอ่ะ ทำไมมันมันเยอะจังวะตรงนั้น มันเยอะจังอ่ะ <laughs> เยอะมาก โอเค ตรงนี้แล้วกันโล่งๆ ผมหวังว่ามันคงจะไม่ไกลจากจุดเกิดของผมนะ โอ้ยแตกอีกแล้วอะไรวะ ไม่เหลือชิ้นดีๆให้มึงเลย โอเคครับ จะตรงไปตรงนี้เรื่อยๆนะฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวก็เจอเองนะครับ โอเค แปะไว้ก่อน แปะไว้ก่อน อึ๊บ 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 อือหรือว่าจะเจ็บ อ่ะ ตรงนี้สักรอบหนึ่ง ยังตรงไปอีก โอ้โห แม่เจ้า เอ้ย ไม่แตก ไม่แตกอันนี้ ดีมาก เหมือนจะตรงไปทางนั้นนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวก็ ปักเลาะระยะทางไปเลย เฮ้ย <laughs> โอเค ความรู้สึกมันเหมือนว่าผมเคยเล่น เคยผ่านมาแล้ว อุ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไร อะไร เมื่อกี้ที่ผมจะบอกว่าอะไรวะ บอกว่าเหมือน เหมือนผมเคยเล่นมาแล้วอ่ะ มันเหมือนแบบ เดจาวูอ่ะ เหมือนเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นแล้วอ่ะ ท่านผู้ชมเคยเป็นไหม อะไรวะ <laughs> แปลกก็เริ่มแปลก เหมือนเหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นแล้วครับท่านผู้ชม เมื่อกี้นี้ อะไรอ่ะ รูถ้ำ โอเค อยู่แถวๆนี้เหรอ กลางทะเลเลยเหรอเพื่อน โอ้โห แม่เจ้า ธนู ไม่มีนู ไม่มีนูแล้วยังไงล่ะ อย่า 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 โอ้ โอ้ ไม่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  อย่า อย่า อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่งตาม อย่าละ อย่าละ โอ้โห ใส่ชุดเกราะอะไรมาเนี่ย กูเกราะธรรมดา เวยเนย creeper ไกลๆต้นตีเลย โอเค รอให้มันระเบิดตรงน้ำครับ มันจะ อันนี้นะ ง่ายหน่อย ยังมีตัวนึงอ่ะ มาเนี่ย อะไร อะไร อะไรเรา มันเป็นยังไง มีปะเนี่ย ไม่มีใช่ไหม ดีมาก มันเดินมาทางนี้ครับ แล้วก็ลองปาดิ โอ้โห ยังไปยาวเลยเนี่ย โอ้โห ลงไปลึกๆ อื้อ ขึ้นมา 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 ตอนนี้ครับมันมีเกม Resident Evil นะครับ ภาคเจ็ดใช่ไหม ที่มันออกมาใหม่ ผมยังไม่มีโอกาสได้เล่นเลย แล้วก็ไม่รู้ว่าคอมจะเล่นไหวไหม ก็นะครับ อาจจะแบบไม่ได้เล่นนะครับ เกมนี้ ก็ต้องขอโทษด้วย อ้าว ติดอะไรวะเนี่ย ทางนี้ โอเค ตรงไปเรื่อยๆ อึ๊บ ติดอะไร ติดหัว โอเค อ่า ปาด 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 อุ้ยมันทะเลทรายแล้วนะเนี่ย ต้องภูมิอยู่ทะเลทรายเหรอเพื่อน แตกวะ แตกนะครับ เรียบร้อย อยู่ไกลมากเลยเนี่ย <laughs> ประเด็น สงสัยต้องจดพิกัดไว้สักหน่อยแล้วกัน อืม ไปทางนี้อ่ะ อย่าบอกนะอยู่กลางทะเลทราย โอ้ชิต ก็ดีนะ อยู่กลางทะเลทรายหาง่ายหน่อยครับ วิ่งตามไฟ ไม่ต้องแบบว่า โอ้โห ทะเลทรายแค่นี้เอง เฮ้ย มันไกลจริงๆนะเนี่ย ไกลมากๆอ่ะ โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอ้ เดี๋ยววิ่งไปเรื่อยๆก่อนนะครับ จนกว่าจะถึงนะครับ แล้วก็ค่อยไปจบคลิปกันนะฮะ ไปค่อยลงไปสำรวจด้านล่าง อาจจะไกลพอตัวเลย อยากเจอเร็วๆอ่ะ มันไม่น่าจะไกลขนาดนั้นนะเนี่ย What? What? ต้องข้ามน้ำข้ามทะเลกันเลยหรือ โอ้ไม่ โอ้ my god ชิบหายละท่านผู้ชม ต้องข้ามน้ำทะเลข้ามทะเลกันเลยอ่ะ โอ้โห เรือ เรือไม่มี ตายแล้วต้องวิ่งอ้อมครับ ต้องวิ่งอ้อม วิ่งอ้อมไปก็ไม่เจอบกอยู่ดี เว้ยนะ เสียเวลาไหมเนี่ย โอ้ยต้องใช้เวลานานเหลือเกิน ในตัวผมไม่มีไม้นะครับ ก็เลยแบบว่าน่าเสียดายนิดนึง อ่ะ วิ่งมาทางนี้ดู มีแมงมุมอยู่ตัวเดียว มันแทงไปทางนู้นน่ะ ผมต้องว่ายน้ำไปทางนู้นน่ะ โอ้ตายละ วันนี้ต้องหายากแน่นอนเลย ผมวิ่งมาถึงตรงนี้แหละ โอเค กล้องมันไปทางนี้ครับ โอเค เอาเฮ้ย เอามันหายไปตรงเนี้ย อ๋อ มันไปเรื่อยๆ แตกอีกปะโถเอ้ย โอ้มันไกลจริงๆอ่ะ ไวอะไรเนี่ย โอ้โห ลบ ลบเลย ต้องโฮนะ มัน มันชอบอยู่ที่แถวๆเนี้ยผมว่านะ เดินมามืดด้วย มืดแล้วเนี่ย ไกลมากๆเลย ยังไม่ถึงอีกปะโถ วันนี้จะถึงไหมเนี่ย <laughs> ไกลจริงๆ จะมืดแล้วด้วย โอ้โห ยิ่งมืดยิ่งอันตราย ยิ่งเป็นทุ่งหญ้าโล่งๆนะ ยิ่งอันตรายเข้าไปใหญ่ อ้าย แล้วนี่มันวัฒนธรรมใครวะเนี่ย แถวๆนี้แน่เลย เลวีนเนี่ย ตรงไปครับ เรียบร้อยครับ อุ้ยไม่แตกเว้ย ไม่แตกเว้ย ดีใจจัง ยังเหลือตั้งสามโอเค นึกว่าท็อตเราจะหมดแล้ว เอาละ สู้ๆ เราต้องผ่านพ้นไปได้ ในค่ำคืนนี้นะครับ ในขณะนี้เราอยู่ในทุ่งหญ้าสวรรณาใช่ไหม ใช่ป่าวะ แต่ว่าสวรรค์หน้าจริงๆด้วยครับ จำไม่ได้ <laughs> ไม่เล่นหลายวัน เกือบ เกือบเดือนอะ game เนี้ย Minecraft นะไม่เล่นหลายวัน ไม่ได้บอกว่าผมเบื่อนะ เพราะว่าผม ติดโปรเจกต์ game อื่นด้วยครับ ก็เลยบอกว่า พยายามเคลียร์หลายๆ game นะฮะ แล้วมันก็มืดเร็วเหลือเกินท้องฟ้า โอ้ตายแล้ว โอ้ตายแล้ว แตก แตกเลย แตกในเลย ทุย เดี๋ยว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  โอ้โห นี่มันทะเลทรายแห่งสองแล้วเนี่ย ชิบหาย พวก พวกยืนกลางปีกกันเนี่ย โอ้โห สุดยอด การเดินทางที่แสนไกล หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับท่านผู้ชม ไว้ต้นเนี้ยความจริงแล้วถ้าเราทุบพื้นเนี่ย มันจะมีท็อตนะ ท่านผู้ชมครับ บางคนเนี่ยผมจะบอกให้ เนี่ย พอเราทุบพื้นเนี่ย เห็นไหม บางต้นแล้วแต่บางต้นนะฮะ อย่าเลยนะ ต้องสาธิตต้องสาธิตไม่ได้ไม่ได้ เนี่ยมันจะเป็นท็อตนะครับบางต้น บางคนแบบว่า เอ้ย จุดเกิดที่ทะเลทรายหาท็อตไม่เจอ นะครับ มีวิธีอยู่นะฮะ ก็คือ ทำแบบนี้นะครับ ตีต้นเนี่ย เราจะเจอท็อต อึ๊บ โอ้ย หิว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  โอเค เดินทางต่อได้ ไปมาทางนี้ อ่า ตรงนี้ อ่ะ ถึงสักที่เถอะขอร้อง <laughs> ฉันขอร้องเพื่อน โอ้ มึงหักมุมอีกแล้วเหรอ จะหักมุมไปไหน จะหักมุมไปไหน อะไร อะไร อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตีไม่โดน ตีไม่โดน ทำเก่ง ไม่ได้มี ไม่มีไอ้นี่ด้วยอ่ะ ธนู ธนูอยู่ไหนไม่รู้ โอ้โห เจอ หมู่บ้าน เอ็น พี ซี อีกแล้ว เวยนาย อะไรคิปเปอร์ โอ้โห ไม่น่าวิ่งเข้าไปเลยกู ขอดูหน่อยดิ โอ้โห ไปทางหมู่บ้านพอดีเป๊ะเลย เอ้า อ๋อ เดี๋ยวนะ อ๋อ ไม่เคยมา นึกว่าหมู่บ้านนี้เคยมา ไม่เคยมาใช่ไหม ไม่เคยมาจริงๆด้วย เอาบัดดี้ ไลเบอเรียน หมู่บ้านนายใหญ่ไหมเนี่ย น่าจะเป็นหมู่บ้านเล็กๆเนี่ยท่านผู้ชม ปล่อยผ่านไปนะ โอ้ตายแล้วท็อต ดีที่ยังมีนี่สิบหกอัน แล้วก็ อ้าวกลับไปเว้ย เฮ้ย เฮ้ย มีประเด็นนะเนี่ย มีประเด็นนะเนี่ยว่าอยู่แถวนี้ เอา เอาแตก เอา บ้ากระมัง โอเค มันมาอย่างเงี้ย อ๋อ โอ้โห ตรงนี้ครับท่านผู้ชม เจอนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จังหวะนี้ เดี๋ยวนะ มันอยู่ข้างล่างใช่ไหมเนี่ย ขอเช็ครอบหนึ่ง อยู่แถวๆนี้นะครับท่านผู้ชม โอเค ผมก็ต้องขอเคลียร์ หาต้นไม้ก่อนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวผมไม่มี อะไรใช้ ในการลงเหมืองถ่านพวกนี้ ตัดแป๊บ เอาต้นนี้แหละ ขอยืมหน่อยนะ อุ๊บ โอ้ย เฮ้ย กูแค่กอดต้นไม้ อะไรกูนักหนาเนี่ยฮะ อะไรกูนักหนา อะไรนักหนาเนี่ย อะไรนักหนา เฮ้ย ขอหน่อยนะ ยืมหน่อย เดี๋ยวปลูกคืน โอ๊ย ว้า ใจร้ายจัง คนพวกนี้นิสัย ไม่ดี ทำไม ทำไม โอเคครับ อ่า ถูกต้อง พอยัง ยัง อ่า ตัดเท่าที่จะตัดได้นะครับ สิบเจ็ดนาทีแล้วเหรอ ไวมาก โอเคพอนะครับ แล้วก็แตกเป็น ไอ้นี่ไป แล้วก็ทำเป็นสติ๊ก ทำเป็นสติ๊ก แล้วก็ อ่า ฐาน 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 เยี่ยม หกสิบอัน ไม่เลว เอาละครับ เดี๋ยวผมต้อง ขอขุดหินสักหน่อยแล้วเนี่ย ยืม โอ้อยู่นี่อันหนึ่ง เสียดายนะเนี่ย ต้องยืม อ่า ชาวบ้านสักหน่อย เอ๊ะ ทำที่ขุดไง แล้วผมจะลงไปไงวะเนี่ย เดี๋ยวนะ ไม่มีทางลงอ่ะ มีหินไหมเนี่ย มีดินไหมเนี่ย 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 โอเค มีหิน อุ้ย what <laughs> โคตรใจร้าย โคตรใจร้าย โลกนี้มันโหดร้ายเหลือเกิน ไปดีกว่า ชาวบ้าน ฉันขอยืม crafting table หน่อย ลุง ยืมหน่อย อ่า สักสอง สองอันไม่น่าอยู่ โอ้โห ขุดเป็นนี่เลย โอ้ ที่ขุดกูมันที่ขุดอะไรวะเนี่ย ลำบากแล้ว โอ้ ไม่ไหวครับ ผมไม่ไม่รอแล้วนะครับ เสียเวลามาก ทิ้งไป ทิ้งไว้หมด แล้วก็เดี๋ยวผมต้อง ขุดลงไปละ ด้วยเครื่องขุด ไอ้นี่แหละ ไปเลย เอามือต่อยก็ได้เนี่ย โอ้โห อ่าเนี่ยเนี่ย ขุดไปเลย โอเค ไม่มีอะไรสนใจทั้งนั้นตอนนี้ ถือทอดได้ไหมเนี่ย ไว้ข้างหนึ่ง อุ้ย นั่นแหละ ถูกต้อง โอ้ย จะวางจุดไงดีวะ หนึ่ง สอง นี่คือ ทางกลับบ้านของเรา นะครับ ท่านผู้ชม ต้องจำไว้ดีนะ นี่แหละครับ ก็ต้องโฮถึงแล้วนะครับ ใช่ไหมลองเช็คดูที นะครับ ไม่ใช่ มันมัน โอเค เก็บไว้หมวกอันหนึ่งแอปเปิลด้วยนะครับ ถามว่าเก็บไว้ไหม ทุบทิ้งครับ ทุบทิ้งแล้วก็เก็บกลับบ้าน ประตูแห่งอาเซียน ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้ กล่องเยอะเลย มีกางเกง โอ้โห ขอบคุณมาก ขอบคุณนะ ขอบคุณจ้า ทุบแม่งทิ้งในประตูนี่เกะกะมาก จอมทำลายแล้วผมเนี่ย นี่เป็นเหมือนห้องโถงกลางเลยนะ ประตูเยอะมากอะ มีชั้นล่างด้วย ถามว่าหลงไหม ผมว่าน่าจะหลงนะเนี่ย โอเค เคลียร์นะ ห้องไหนที่เปิดประตูไว้จะแปลว่าเราเคลียร์แล้ว ขอลงไปดูชั้นล่างหน่อยละกัน โอ้ เป็นตองโฮที่ ที่ใหญ่เหมือนกันเนี่ยข้างบนน่าจะเป็นทันโล่งๆ ผมว่า อะไร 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 ข้างบนน่าจะเป็นห้องโล่งๆนะ ผมว่านะ โอเค ห้องนี้ก็เป็นห้อง โอ้ น้ำตกไหล ห้องนี้เป็นห้องตันใช่ไหม ไม่ตันครับไม่ตัน ได้ยินเสียงลาวาด้านบนอะ ห้องมันทะลุกันได้นี่หว่า โอ้ทำห้องแล้วปวดหัวเลย What โอ้โอ้โอ้ยเกือบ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 ขึ้น โอ้ โอ้ยเกือบตายเกือบตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว การอันตรายอันตรายเหลือเกิน โอเคโอเค เฮ้ยเสียง เสียงอะไรวะ เฮ้ยเสียงอะไรอะ เสียงอะไร เหมือนผมได้ยินเสียงอะไรแถวๆเนี้ย เฮ้ยเสียงน่ากลัวมาก น่ากลัวมากไม่น่าใช่ แล้วผมจะกระซิบทำห้องทำห้องอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไปดีกว่านะครับ งงนับเดินงงนับงานนี้บอกเลย ผมต้องหาห้องให้เจออ่ะผมว่ามัน หาง่ายอยู่แล้วล่ะ ผมไม่นี่เองแหละนะครับ โอเคมีชั้นล่างนะครับตรงนี้ ด้านล่างนี้คง ไม่มีอะไรใช่ไหม โอเคตรงนั้นก็เป็นห้อง ผมว่าผมน่าจะเจอแล้วล่ะ โอ้นี่เป็นอนุสาวรีย์ อะไรก็ไม่รู้นะเหมือนบนแค่นี้แหละไม่มีอะไร ข้างบนนี่เราก็ยังไม่ไปใช่ไหม มันเลาะอะไรเยอะแยะวะเนี่ยชิบหาย ทุบเลยเกะกะมาก ไม่มีอะไรครับที่นี่ โอ้ตายแล้วออกออกออก ด้านล่างนี้เราไปแล้ว งั้นขึ้นด้านบนต่อ นะครับ ข้างบนเหมือนมีทางแต่มันไม่มีทางแน่นอน เออแล้วนี่มันห้องอะไรวะเนี่ย โหห้องมืดตึ๊บเลย <laughs> ไม่มีอะไรเลยนี่ไงประตูนั้นฉันเห็นประตู ประตูที่ไร้ความหมาย เหมือนกันใช่ไหมใช่ โอ้โอเคกินก่อน ผมมาจากทางไหนวะทางนี้ปะ โอเคครับทะลุห้องกลางกว่า ห้องนี้มันจะมีบันไดขึ้นชั้นบนนะครับผมจำได้ นั่นไง ว้าวมีโคเต็มเลย แล้วจะโตมาทำไมไม่เอาทุบทิ้งไป อ่าเก็บทิ้งแล้วก็จากลากันตรงนี้ ด้านล่างมีอะไรไหมเนี่ยไม่มีใช่ไหม โอเคแยกแยกห้องนี้ต่อนะครับ ห้องนี้ไม่มีอะไรเลยเนี่ย มันเป็นห้องเปล่าๆ โอเค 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 ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อ่า ไม่มีอะไร มันไม่มีอะไรแล้วอ่ะ เว้ยเนย อันนี้เป็นห้องที่เรามา งั้นเราจะขึ้นไปด้านบน นะครับ โอเค ด้านบนก็มีน้ำพุ ผมคาดการณ์ว่าน้ำพุเนี่ยจะเป็นห้องกลาง นะครับ โอเค ลัก ล้อทางนี้ เยี่ยม ทุบออก ขอบคุณจ้า โอเค อาจจะมีเสียงอะไรนิดนึงนะ คนกลับบ้านนะครับ เพราะว่า เย็นแล้ว มันไม่มีอะไรแล้ว ไม่มีอะไรแล้ว มันไม่มีอะไรแล้วครับท่านผู้ชม ห้องนี้ แต่มันอยู่แถวนี้แหละตองโฮ อืม เฮ้ย ด้านล่างเนี่ยเนี่ย โห ทางขึ้นมันโคตรอินดี้ ขนมปังค้างปี ขนมปัง <laughs> ขนมปังพันปี สุดยอด อ๋อ เนี่ยห้องนี้ โอ้ ประตูมันโคตรลึกลับ โอ้ นี่เป็นห้องสมุด สุดยอด สุดยอด ห้องสมุด อืม จะไปทางไหนดีวะเนี่ย มีทางกันตัน มันจะมีชั้นบนด้วยนะ ได้ข่าว หรือไม่มีแล้ว เนี่ย ว้าว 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 มีปะเนี่ย มีปะเนี่ย ไม่มีแล้วหรอ ไม่มีสิ มีสิ ไม่มีแล้วครับ ไปละนะฮะ เสียเวลามาก โอ้ ตายแล้ว ทุบทิ้งแม่งเลย นี่ นี่ทางนี้ ต้องมีแล้วทางเนี้ย creeper สวัสดี สวัสดีเพื่อน อะไร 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 อือ โอเค ก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวมาสำรวจตะตองโฮกันต่อแล้วกันนะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมต้องมีธุระแล้วนะ ก็เดี๋ยวพบกันใหม่แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย